กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมนะยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมนะวันนี้เราอยู่กับทีม 600x Battle Pass นะครับคลิปนี้เป็น EP ที่ 5 ทุกคนครับผมนะสำหรับทีมนี้ทุกคนครับอัปเดตล่าสุดครับผมตอนนี้มูลค่า 300,000 M ครับจากที่เราจัดตอนนั้น 400,000 นะมูลค่ามันมีการลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับผมนะแล้วปัจจุบันตอนนี้ FP ทุกคนครับ260 เรียบร้อยครับอันที่จริงเนี่ยคลิปนี้อาจจะต้องอัดอีกประมาณ 4 หรือ 5 วันเลยทุกคนครับแต่ผมหยิบมาก่อนครับเพราะว่าวันนี้มีแพ็คพิเศษเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูครับว่าเป็นแพ็คอะไรนะครับก่อนไปดูเรามารับตังกุลิตก่อนนะครับผมเปิดโหวตไปใช่ไหมครับว่าเราจะซื้อเอโต้ The Moment นะครับหรือว่าจะซื้อกุลิต The Moment ก่อนเนี่ยปรากฏว่าผลโหวตนี่คือแบบเอกชัยเฮ้ยเอกฉันท์มากๆคุณผู้ชมครับผมก็เลยเอากุลิตเนี่ยมาขายเพื่อแบบเก็บเงินสมทบทุนครับไปซื้อตัวต่อไปนะครับผมจะใช้คูปองเป็น 20% แล้วกันนะครับได้บวกเพิ่มมาอีก 3,000 เบ็ดเสร็จตรงนี้ 30,000M คุณผู้ชมครับรับมาก่อนเลยนะฮะตอนนี้เรามี 350,000 ทุกคนครับหลักๆเนี่ยขาดอีกประมาณ 300,000 แต่ที่จริงนะตอนนี้ผมคิดว่ากุลิตอ่ะประมาณสัก 62 63เนี่ยผมคิดว่าน่าจะออกแล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเห็นคนขายต่ำกว่าราคา 500,000 แล้วนะทุกคนเนี่ยจะมีช่วงกราฟประมาณเนี่ยที่มันดิ่งลงมา 570,000 นะครับเห็นคนขายอยู่นะแต่ผมก็ไม่มี M ครับที่เหลือเนี่ยดูจากเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 600,000 นิดๆเห็นไหมครับมี 601,000 602,000 603,000 ก็ตามลำดับเลยนะครับตอนนี้ราคามีขายอยู่ที่ 690,000 ครับแต่มีคนตั้งรับอยู่ 630,000M นะครับและนี่เลยครับผมนะสำหรับแพ็คที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้นู่นครับเป็น FC Online จัดให้ครับแพ็คละ 97 บาท นะครับมันเข้ามาไม่กี่วันเข้ามาวัน 2 วันมั้งผมก็เลยซื้อไว้ทุกคนครับต้องบอกว่า ID นี้นะครับเราเติมเงินทั้งหมดนะครับณปัจจุบันเลยทุกคนครับ 3,000 บาทนะครับแล้วคือผมจะไม่ได้เติมอีกถึงประมาณกันยาหรือว่าสิงหาเลยทุกคนครับเพราะณตอนนี้ FC ผมเหลืออยู่ครับเหลือพอที่จะซื้อ part ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ part ตัวเล็กด้วยนะครับรวมกันเนี่ยประมาณ 3 เดือนผมบอกคุณผู้ชมไปแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดว่า cash เหลือเนี่ยเราจะสามารถซื้อของอะไรก็ได้ถ้าคิดว่ามันคุ้มนะครับผมก็เลยจัดแพ็คนี้มาเลยครับ5แพ็ค400กว่าบาทแล้วก็ตอนนี้ครับผม FC ผมเหลืออยู่ประมาณ 270,000 นะครับจะพาคุณผู้ชมมาดูก่อนนะจะได้อัปเดตกันนะครับนี่ครับปัจจุบันครับผมนะตอนนี้ 260,000 นะครับสำหรับ FC ครับนั่นหมายความว่าจะพอซื้อ part ทั้งหมดอีก 3 เดือนนะครับเดือนนี้เดือนพฤษภาใช่ไหมครับมิถุนากรกฎาสิงหาอยู่ได้ 3 เดือนครับเหมือนจะต้องเติมเงินอีกทีนะประมาณกันยายนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะทุกคนครับปัจจุบันใช้เป็น 3,000 บาทแล้วก็เหลือๆอีก 3 เดือนเลยนะครับก็นั่นแหละครับที่มาของความคุ้มค่าของเราก็คือโปรโมชั่นคูณ2นะครับหลายคนถามหานะแต่ล่าสุดเพิ่งผ่านไปนะฮะสำหรับโปรคูณ2แต่ผมไม่ได้เติมฮะ เดี๋ยวไปเติมแบบใกล้ๆสักประมาณกรกฎาหรือว่าสิงหานะครับถ้ามันมีโปรมาค่อยเติมแล้วกัน ระหว่างนี้ก็ยังไม่เติมครับเดี๋ยวมันจะบานปลายทุกคนนะสำหรับงบนะครับร้อยมันถึงแบบใกล้วันมันก่อน อ่ะประมาณนี้ด้วยครับถ้าเกิดว่า on เวลาถ้านับจากเหรียญนะครับผม on มาน่าจะ12วัน นะประมาณ12วันก็ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะรับมาทุกคนครับแล้วเฮ้ยยังไม่พอด้วยครับด้วยความที่ตอนนี้ cash เรา 260,000นะครับมันจะเหลืออยู่ประมาณ 30,000นะครับ 30,000 ที่เหลืออยู่เนี่ยวันนี้ผมจะไปซื้อ buddy ด้วยแพ็คหนึ่งส่วน 20,000 เดี๋ยวเก็บไปก่อนนะถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมคุ้มๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับผู้ชมคนไหนมีคำถามก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมพยายามทำให้มันแบบโปร่งใสที่สุดทุกคนนะฮะให้แบบมันรู้ว่าเฮ้ยทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราเอาไปใช้อะไรบ้างนะครับอ่ะหลักๆแพ็คนี้ครับจะได้ SVP ด้วยฮะ7วัน 5 อันก็ประมาณเดือนกับอีก 5 วันนะครับอย่างที่ผมบอกครับใครมีอะไรสงสัยอะไรยังไงครับว่าเฮ้ยตัวนั้นตัวนี้มาจากไหนเนี่ยนะครับก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่าอาหารเม้นบ่อยแต่เม้นไม่ค่อยเยอะทุกคนนะครับมีอะไรแชร์ก็แชร์กันมาได้นะครับเปิดได้ตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ยแชร์กันมาได้ครับหรือว่าอยากให้ซื้อตัวไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันผมอ่านทุกเม้นต์เลยนะครับคุณผู้ชม99 ชิ้นนะครับโอ้มีการลุ้นบวก5ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับที่เหลือประมาณนี้ทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไอ้พวกสายฟรีก่อนละกัน 650,000 ผมคิดว่าน่าจะที่จริงผมคิดว่าแพงไปด้วยซ้ำอ่ะนะครับควรจะ 600,000 ต้นๆหรือว่า 600,000 นะครับสำหรับกุลิตเพราะว่าตอนนี้นะครับนักเตะราคาลูดแบบเยอะมาก แต่ก็นั่นแหละครับประมาณนั้นคุณผู้ชมครับ 600,000 แล้วก็เก็บเผื่อไว้ก่อนนะเผื่ออุบัติเหตุครับ คลิปนี้ถ้าเป็นไปได้ต้อง 300,000 นะคุณผู้ชมครับตรงนี้มาก่อน 18,000 นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดที่มันลุ้นก่อนแล้วกัน ไปครับ ขอ 300,000 ครับมีการ์ดลุ้นบวก8เยอะมาก นะครับ on อาจจะ on ไม่เยอะนะครับประมาณ10วันโดยประมาณนะครับ แต่บอกเลยว่าการ์ดลุ้นบวก8เยอะครับคลิปนี้อ่ะน่าจะสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็ rank รีด้วยครับไอ้พวก 25,000 เนี่ยมาจาก rank นะครับอ่ะไปครับขึ้นมา 418,000 M ครับ นี่เฉพาะ BP ครับเพราะฉะนั้นกลมๆเหลือประมาณ 200,000 นิดๆมีลุ้นว่ะการ์ดไม่น่ามีอะไรทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเลยครับหลักๆน่าจะได้2เซตนะฮะสำหรับการ์ดดองของเรานะครับอ่ะมาทุกคนครับยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันครับมีอะไรพูดคุยกันได้คุณผู้ชมครับมาดูครับ150ใบแรกครับผมนะมี hard worker การันตีบวก5ครับ ต้องตัวดีแหละจริง หมื่นมาหลักหมื่นมาหมื่นโอ้โหไม่หมื่นครับ บวก5เป็นอุ้ย113เลยนะฮะ อันเดรสเปเรล่าครับถ้าเกิดว่าเป็นเมื่อก่อน113เนี่ยมันแพงมากนะฮะ 20,000 ได้คุณผู้ชมครับ โอ้ใบแม่งใบนี้เกลือครับ ใบนี้ไอดีอื่นเนี่ยแบบหลักหมื่นมาอยู่นะครับมาต่อที่เซตที่2นะครับหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นใบนี้ครับที่ดีที่สุดนะครับเหลืออีก6ใบ แล้วก็เหมือนจะมีคัดอีกนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ ไปเลยนะครับเดี๋ยวเปิดตรงนี้เสร็จทุกคนครับเราจะไปดูของแบบเสียตังค์แล้วนะฮะอันนี้เป็นการ์ดฟรีนะ เน้นย้ำว่านี่คือการ์ดฟรีครับ hard worker อีกแล้วโอ้โหแล้วยังเกลือเลย โอ้ที่จริงการ์ดดีมากนะฮะ โอ้แต่มันเป็นอเหรอโอ้เป็นอะไรที่เกลือมากทุกคนครับอ่ะใบสุดท้ายแล้วทุกคนครับเป็น FA คัด10ชื่อครับอันนี้ก็จากกิจกรรมสายฟรีเช่นเดียวกัน คุณผู้ชมน่าจะได้เปิดแล้วล่ะใบเนี้ยนะครับคิดว่านะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเอาตัวเป็น full เชลซีแล้วกันเพราะว่านักเตะเนี่ยน่าจะขายไม่ออกคุณผู้ชมครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับที่เหลือนะมันไม่รู้จะคัดใครแล้วทุกคนครับมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะนักเตะเชลซีอะ เท่านี้แหละครับคุณผู้ชมไปครับ ไฟหรือไม่ไฟครับ FA คัด10ชื่อบวก6ไม่ไฟครับประหลักได้ไหม เอโต้โอเคครับ112ไม่ได้แย่คุณผู้ชมเก็บไว้มาเป็นตัว rotation ได้ครับในระหว่างที่เรายังไม่ได้เสริมเพราะหลักๆอย่างที่บอกครับช่วงนี้ผมอินมากกับการที่แบบเวลาเล่นตัวไหนไม่ฟิตไม่ให้ลงอะไรเงี้ยตัวไหนฟอร์มไม่ดีเปลี่ยนออกอะไรเงี้ยเหมือนแบบเน้นเหมือนในชีวิตจริงอะไรเงี้ยจะได้สนุกนะครับเดี๋ยวเรามาใช้ตังกันด้วยครับกับแพ็ค buddy นะครับภารกิจคู่หูก็ยังไม่ได้รับเลยนะฮะโอเครับมาเรียบร้อยครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตใช้ตังค์ผมใช้ได้อีกประมาณ 30,000 นะครับเดี๋ยวที่เหลือผมเก็บไว้ซื้อ Battle Pass นะครับ2ตัวนะฮะอ่ะโอเคนะครับหลักๆก็จะเหลือ 20,000 แล้วคุณผู้ชมทีเนี้ยจากนั้นไม่พอครับมาดูกิจกรรมที่มีการอัปเดตมาตอนเซิร์ฟเปิดนะฮะนั่นก็คือกิจกรรมนี้ทุกคนครับคุณผู้ชมเข้ามาคุณผู้ชมกรอกรายละเอียดอะไรให้เรียบร้อยครับแล้วก็ยืนยันเบอร์โทรด้วยนะฮะ ผมกรอกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีการ์ดให้เรารับตรงนี้แล้วเงินด้วยคุณผู้ชม 20,000M ครับรับมาโอ้หวานเจี๊ยบครับการ์ดลุ้นบวก8ด้วยนะครับมีเควินเดอะบอยฟรีด้วยฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะน่าจะช้าครับเดอะบอยแล้วก็กล่อง ส่วนตัวนี้ต้องเล่นแบบไม่ฟาว5เกมนะซึ่งก็ไม่ได้จำเป็นครับเก็บไว้ตรงนี้ก่อนครับแล้วก็จะมีลุ้นนะ สำหรับเสื้อแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับประมาณนี้ด้วยครับสำหรับกิจกรรมครับแค่กรอกรายละเอียดจากนั้นรับฟรีได้เลยนะครับอ่ะมาครับเอาเงินมาก่อนคุณผู้ชมดูดินี่คือเงินที่เพิ่งรับมาล่าสุดเลยนะครับ อย่างเยอะ หวานเจี๊ยบครับอย่างนี้ครับได้เพิ่มอีก 30,000 ครับหลักๆต้องการอีกถ้าเกิดว่าเราจะเอา 650,000 ครับหลักๆต้องการอีก 200,000 นะครับโดยประมาณนะฮะ 200,000 โดยประมาณเนาะอ่ะที่เหลือก็รับมาแล้วนะน่าจะเป็นแพ็ค buddy เหรอใช่ไหม อ่ะรับมาทุกคนครับสำหรับตัว buddy แล้วก็แพ็ค buddy นะฮะเอาเดอะบอยด้วยมาจะได้ไฟครับ ไม่ได้ใช้แต่ก็เปิดมา มาดูครับคุณผู้ชม buddy นี่100เดียวนะครับ100 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับ เดอะบอยแน่นอนอยู่แล้วล่ะนะครับคงไม่มีใครแพงกว่าเดอะบอยครับ เบลเยียม skip ได้ไหมเอาไม่ skip แล้วกันมาละ มาดูไส้ในคุณผู้ชมครับ โอ้4 ล้านล้านเดอะบอยให้ตายเด้อปึ้งมาอุ้ย บาโคล่าเหรอ112ครับ แล้วก็เวลฟาสปะหรือเวลฟาสเวลฟาสแหละ โอ้ถูกมากเลยอ่ะ ประมาณนี้ครับมา น่าจะใช่แหละคุ้นๆ การแจกฟรีครับจาก member อุ้ยไฟอยู่นะ ฮอลแลนด์เฮ้ยกุลิเหรอเฮ้ยไม่ใช่กุลิ CF ป่ะ โอ้โหเซดอฟ ปีนี้ผมไม่แน่ใจว่ากุลิตอะไรนะ CF หรือเปล่า นะครับโอ้โหไม่งั้นคือไม่ต้องซื้อนะฮะสำหรับกุลิตเนี่ยใช้ไปก่อนครับ 21,000 ครับ เซดอฟว่ะโอ้โหตกใจเลยครับอันนี้น่าจะการ์ดฟรีนะครับ น่าจะการ์ด member นะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับโอ้เอาเลยครับวันนี้ประเดิมด้วย 20,000 นะฮะเริ่มเข้าใกล้ไปอีกขั้นหนึ่งคุณผู้ชมสำหรับกุลิตนะครับ วันนี้ขอได้เสริมละจริงๆคุณผู้ชมขอได้เสริมแหละสปอตไลท์ครับโอ้โหไม่ไฟ แสดงว่าไม่8นะครับโอ้โหม้าเกฮีฮะเป็นการเปิดการ์ดที่เหมือนเราเปิด Battle Pass นะเพราะการ์ดเยอะนะครับคุณผู้ชม ไปครับการันตีบวก8ปีโอ้โหสปอตไลท์เอ้ยไม่ใช่ L โอ้โห ทุกวันนี้113ไม่ไฟนะครับบวก8มาฟโลปานอสครับมาเข้าสู่เดอะแบกประจำคลิปนี้ทุกคนครับแพ็คละ97บาทผมจัดมา5แพ็ครับเลยคุณผู้ชมครับ มาดูกันครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าผมคาดหวังพอสมควรนะฮะกุญแจเดี๋ยวค่อยไปซื้อแล้วกันเนาะเงินเนี่ยได้มาอีก 15,000 นะครับตรงนี้ครับ โอ้ใกล้ถึงความจริงแล้วคุณผู้ชมโหแพ็คโค้ด <laughs> เยอะมาก แพ็คโค้ดคือแบบเยอะมากๆครับ มีตัวดีๆไหม ไม่น่าได้ใช้ครับไปครับไปแรก ตื่นเต้นตื่นเต้น FA ครับ โอ้โหบวก8ก็ได้นะทุกคนผมขอบวก8ตัวละ10,000 20,000นะที่จริงอ่ะ จะได้แบบสะสมเงินไปเรื่อยๆครับจะได้ซื้อจะได้เสริมครับ มาก่อนเลยครับสำหรับบวก7ครับแรมซี่นะเมื่อกี้8นะครับใบนี้ขอร้อง FA อีกแล้วโอเครอบนี้ไฟ บราซิลกาก้าเฮ้ยกาก้าคุณผู้ชมกาก้า8 8อุ้ย ฉันนึกว่ากาก้าแล้วแม่งไม่8ด้วย คือถ้ากาก้าผมจำได้ว่าล้าน M นะ เราแม่งเป็นโรนัลดินโญ่ เราไม่8ด้วยฮะ โอ้กาก้าเมื่อกี้นี่คือจบเลยนะ เผลอซื้อกุลิตแล้วก็เอโต้ได้เลยอะนะครับ2ตัวสปอตไลท์ครับ โอ้โห ไอ้ผมคิดถูกหรือเปล่าวะเนี่ย ผมคิดถูกหรือเปล่าที่ <laughs> ซื้อแพ็คนี้มาเนี่ย เกือบ500นะฮะ5ใบเนี่ย400กว่าบาทครับ โอเค อังกฤษ มันคงไม่ออกโตโมลีหรอกจริงคุณผู้ชม มาเกฮีครับ คือจะให้ใช้ให้ได้นะฮะตัวนี้ก็อดีตเชลซีนะ เอาไปไว้เป็นตัว rotation ไหมโอ้แต่ที่จริงก็อยากขายอ่ะคุณผู้ชม เพราะเราต้องการตังค์ครับเราต้องการเสริมกุลริด นะครับ โอ้โหแม่ง เซ็งว่ะ <laughs> อ่ะสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม8ใบเดียวครับสปอตไลท์ โอเค CF หรอ นึกไม่ออกเลยฮะ โคเรีย บวก7 5ใบครับ8มาใบเดียวครับที่เหลือบวก7นะครับ นี่118นะโคเรียถ้าเกิดว่าบวก8อะแต่ก็ มันไม่ได้คุณผู้ชมครับ ข้ามควรไปก็น่าจะเท่านั้นครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับแพงสุดเนี่ยเป็นเซดอฟนะครับถ้าเกิดว่าขายเซดอฟใช่ไหมครับเกฮีเนี่ยปล่อยได้นะครับโหแล้วราคามันรูดมาแบบเยอะมากทุกคน โหดินโยบวก8ก็ยังดีอ่ะคุณผู้ชม โคเรียโอ้โคเรีย 50,000 เองเหรอ ถูกมากนะครับ มาเดี๋ยวเราใช้ Star Point กันด้วยครับผมมี100,000นะฮะมันจะหมดอายุอีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับแต่ก็ซื้อมาเลยครับ เพราะมันเป็นแพ็คที่น่าจะแพงที่สุดแล้วครับได้กุญแจตรงนี้มาอีก10อันใช่ไหมตอนแรกเรามี30เดี๋ยวผมซื้อเลย ที่จริงก็อยากจะเก็บให้มันแบบครบนะมาได้เท่าไหร่ครับเพิ่มอีกสักหน่อยก็ยังดีนะคุณผู้ชม เดี๋ยวค่อยมาดูครับว่าปิดคลิปเนี่ยเรามีเบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าได้ตั้งรับอะถ้าเกิดว่าราคามันไม่รูดอะ ที่จริงมันมีคนขายเยอะมากนะทุกคนกุลิตอะนะครับแต่ก็ยังว่าแหละ เขาก็รอได้อะเป็นผมผมก็รอทุกคน ไม่มีความจำเป็นต้องต่ำนะมันเป็นตัวที่แบบขายออกอยู่แล้วนะครับ ตามนั้นคุณผู้ชมครับ เรียบร้อย เกลือมากโหด็อกบาร์ครับ อ่ะประมาณนี้ครับเบ็ดเสร็จเดี๋ยวผมรอขายทุกอย่างออกหมดเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับว่าเบ็ดเสร็จได้เงินเท่าไหร่
A few moments later.
ตอนนี้ตัวหลักๆขายออกเรียบร้อยแล้วทุกคนครับก็น่าจะต้องรับแล้วล่ะทุกคนครับจะมีบางตัวที่ยังไม่ออกอย่างแบบมาร์เกฮีอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าไม่ออกจริงๆแต่ส่วนตัวผมคิดว่าขายออกนะครับนี่ฮะมาร์เกฮีแล้วก็จะมีฟันอันโฮฟันอันโฮเนี่ยไม่ออกอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเป็นตัว bug นะครับอ่ะที่เหลือประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรารับตังค์มาเลยครับ500,000นะได้คุณผู้ชมครับแต่600,000เนี่ยไม่ถึงครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้คูปองก่อนครับเซดอฟผมใช้30เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าแพงสุดนะครับที่เหลือเนี่ยผมใช้20แล้วกันเพราะว่าเปลืองอะนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับได้มาเบ็ดเสร็จทั้งหมด 53,100M นะครับเบ็ดเสร็จประมาณนี้เลยครับคลิปนี้ รับมาคุณผู้ชม ที่เหลือไม่น่าได้ใช้อะไรมากมายครับเดี๋ยวอันที่จริงเนี่ยพวกนี้ผมยกเลิกก่อนได้นะ เดี๋ยวเก็บไว้เป็นวัตถุดิบที่บอกว่าผมขายแบบหมดเลยคุณผู้ชมครับ เพราะอยากได้ตังค์ <laughs> โอเคเอามาไว้ตีบวกทำ quest นะหลักๆเราต้อง on เพิ่มด้วยครับก็ถ้าเกิดว่าผมซื้อกุลิตไปเนี่ยนะครับตัว FP เนี่ยเหมือนจะไม่พอถ้าเกิดว่าจะหาตัวช่วยนะครับผมสามารถเอาทางด้านของปีเตอร์เช็คเนี่ยไปขายได้เพราะหลักๆเราต้องใช้เปโตวิชนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจครับแต่ก็เดี๋ยวเก็บไว้นี่ก่อนครับผู้ชมคนไหนมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากแนะนำก็คอมเมนต์มาได้นะครับอยากรู้อยากอะไรแบบอยากสอบถามก็ได้หมดเลยนะครับหลักๆตัวนี้ตัวแรกนี่คือผลโหวตของคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเสริมกุลิตก่อนแล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเอโต้นะครับประมาณนี้แล้วกันทุกคนครับขอโทษด้วยที่ไม่ได้เสริมในคลิปนี้นะฮะแต่ก็ยังมีเรื่องดีๆก็คือวันนี้เราได้เปิดการ์ดเยอะมาก เผลอๆเปิดมากกว่า Champion Pass ด้วยซ้ำครับแล้วก็เหลือโควต้าใช้อีกประมาณ200 บาทหรือว่า 20,000 FC ครับยังไงก็ถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมอะไรคุ้มๆเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อกันที่เหลือครับ Battle Pass ยาวๆจนถึงเดือนสิงหาคมนะครับจากการทวนครับผมในคลิปนี้ประมาณนี้ชอบใจฝากกดไลค์กดติดตาม Channel NagsTV ด้วยละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ